บันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกซีซั่นที่สองตอนที่ยี่สิบสองผ่านไปสองวันหลังจากกลับมายังบริเวณเขตก่อสร้างตรงทะเลสาบกันครั้งหนึ่งพวกอาก็กลับไปยังแลนบาร์กันอีกครั้งทว่าครั้งนี้พวกเขาไม่ได้เข้าไปในเมืองแต่ยืนอยู่ข้างทางสัญจรหลักซึ่งอยู่ห่างไปจากประตูเมืองทางทิศใต้พวกเขาจ้องมองดูผู้คนที่เดินทางไปยังแลนบาร์ตามทางสัญจรตรงหน้าพวกเขาพวกคนที่เดินเข้าๆออกๆเมืองขณะรอคนที่นัดหมายเอาไว้พลางมองไปตรงถนนหลักซึ่งหันไปในทิศทางเดียวกับตัวเมืองตอนนั้นเองอาก็เห็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาขับรถม้าบรรทุกลากหลังใหญ่ที่ใช้ม้าเทียมสี่ตัวหลังแน่ใจว่าเป็นเขาอาก็โบกมือเบาๆส่งสัญญาณให้คนที่นั่งอยู่บนที่นั่งสารถีของรถม้าบรรทุกลากหลังใหญ่คือลาคิพ่อค้าเล่ที่พวกเขาเพิ่งคุยกันไปเมื่อวันก่อนข้างกายเขานั้นมีหญิงสาวผมสีน้ำตาลเข้มยาวปะบานั่งอยู่ด้วยพิจารณาดูจากเสื้อผ้าที่เหมือนของผู้ชายและอุปกรณ์ป้องกันตรงอกซึ่งทำจากหนังแม้จะเป็นผู้หญิงแต่เธอคงเป็นทหารรับจ้างไม่ผิดแน่และข้างๆรถม้าก็มีชายผมสีทองตัดสั้นเกรียนเดินเคียงมาด้วยท่าทางระแวดระวังรอบๆมือของเขาวางอยู่บนก้นด้ามของดาบหน้าตาบ้านๆที่ห้อยอยู่ตรงเอวดูท่าจะมาเพื่อคุ้มกันสัมภาระสินะถึงจะรู้สึกไม่เห็นจำเป็นต้องเฝ้าระวังอะไรขนาดนั้นเพราะไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเมืองสักเท่าไหร่แต่การรับมือพวกเขาก็ทำให้สัมผัสเห็นถึงความจริงใจดีขอโทษที่ทำให้รอนะครับท่านอาร์คเมื่อลาคีสังเกตเห็นพวกอาร์คเขาก็ขับรถม้าบรรทุกหลังใหญ่จอดเลียบเข้าข้างทางของถนนหลักก่อนจะกระโดดลงมาชายหนุ่มโค้งทักทายอย่างสุภาพด้วยท่าทางสมกับเป็นพ่อค้าที่กำลังรับรองลูกค้าตามที่สั่งไว้ครับข้าใช้เงินจากการขายชิ้นส่วนแกรนดากอนที่ท่านฝากมาขายเมื่อวันก่อนแล้วก็ซื้อรถม้าบรรทุกหลังใหญ่กับพวกวัตถุดิบอาหารที่เก็บได้นานๆขนใส่รถม้านี่เท่าที่จะขนได้มาแล้วเชิญตรวจสอบดูได้เลยครับลาคิกล่าวเช่นนั้นตามที่เขาเชื้อเชิญอาร์คขยับไปใกล้สัมภาระที่กองสุมเป็นภูเขาอยู่ตรงกระบะท้ายของรถม้าบรรทุกของหลังใหญ่บนสัมภาระมีผ้าล่มพื้นหนากางคลุมเอาไว้อยู่คงจะเพื่อกันไว้ในกรณีที่เกิดเปียกฝนอาร์คเลิกผ้าคลุมขึ้นขณะลองเช็คดูของข้างในบนกระบะมีข้าวสาลีและถั่วตากแห้งบรรจุอยู่ในถุงกระสอบและมีเนื้อลมควันกองพะเนินคงเพาะได้กลิ่นหอมน่ากินปงตะซึ่งอยู่บนศีรษะจึงส่ายหางไปมาเป็นพันละวันอาเลียนกับจิโยเมะเองก็แหวกเปิดดูข้าวของสัมภาระบนกระบะแล้วตรวจสอบของที่อยู่ข้างในด้วยเช่นกันอืม ได้ข้าวของตามที่ขอไปมาจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็มาพูดเรื่องค่าตอบแทนกันเลยแล้วกัน อาร์คตัดเข้าเรื่องค่าตอบแทนของการซื้อขายในครั้งนี้ พร้อมหันไปมองลาคิ แล้วชายหนุ่มก็ส่ายหน้าวืด คัดค้านเรื่องที่อาร์คบอก เขาบอกว่าไม่ต้องครับไม่ต้องแค่เงินมัดจำที่ท่านให้ในตอนแรกก็เพียงพอแล้ว อีกอย่างครั้งนี้ตอนไปขายชิ้นส่วนของแกรนดากอนที่ท่านฝากมา เลยทำให้ข้าได้รู้จักมักจีกับพวกกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ด้วย เพราะงั้นข้าได้รับค่าตอบแทนมามากเกินพอแล้วละ ต้องขอบคุณท่านมากจริงๆครับ ลาคิฉีกยิ้มกว้างเต็มใบหน้าแล้วก้มศีรษะต่ำขอบคุณอีกครั้ง อาร์คบอกว่า อืมพอดีว่าคราวหน้าหากมีของที่ต้องใช้คนกลางข้าคงจะต้องขอเรียกใช้ท่านลาคิอีก เพราะงั้นถือซะว่าข้าจ่ายเป็นค่ามัดจำล่วงหน้าสำหรับเรียกใช้ท่านเป็นคนกลางก็แล้วกัน ว่าแล้วอาร์คก็หยิบเอากระเป๋าหนังสัตว์ที่ม้วนไว้หนึ่งแผ่นและผูกด้วยเชือกอย่างดีออกมาจากถุงก่อนจะยื่นให้กับพ่อค้าหนุ่ม ลาคิรับมาด้วยท่าทางลนลานมองสลับไปมาระหว่างอาร์คกับม้วนกระดาษหนังในมือและพยายามที่จะจับต้นชนปลายเรื่องราวแต่อาร์คก็เผยินหน้ากระตุ้นให้เขาอ่านเนื้อหาข้างในหลังจากแกะเชือกที่พันอยู่แล้วคลี่กระดาษหนังทันทีที่ได้เห็นเนื้อหาข้างในพ่อค้าเล่หนุ่มก็แหกปากร้องเสียงหลงสุดขีดจนพวกทหารรับจ้างที่เขาพามาด้วยตกอกตกใจไปตามๆกันเอ๊ะอานี่มันใบอนุญาตกิจการของแลนบัสไม่ใช่แล้วครับได้เจ้านี่มายังไงกันเนี่ยมันน่าจะยังไม่ออกวางขายในตลาดเลยนี่นะลาคิช็อกตาตั้งตากรอกไปมาอย่างสับสนมองสลับไปมาระหว่างกระดาษหนังและอาร์คด้วยใบหน้ากระวนกระวายอย่างเห็นได้ชัดอาร์คบอกว่าก็เผื่อเวลามาติดต่อค้าขายกับท่านลาคิภายหลังถ้ามีร้านแล้วจะได้สะดวกเวลาแวะไปใช่ไหมล่ะพอดีทางข้าน่ะอยากจะขอให้ท่านจัดหาวัสดุก่อสร้างเป็นการส่วนตัวต่างจากรอบนี้ด้วยเพราะงั้นก็เลยไปพูดอะไรไร้สาระกับท่านเจ้าเมืองที่นี่นิดหน่อยแล้วก็ยอมออกเอกสารอนุญาตมาให้นะพออาร์คกล่าวเช่นนั้นลาคิก็ยิ่งเบิกตากว้างแสดงอาการตกตะลึงท่านเจ้าเมืองรู้จักเป็นสหายสนิทกับท่านมาควิสแลนบาร์ด้วยอย่างนั้นหรือขอรับลาคิกล่าวเช่นนั้นดูท่าจะลนลานจนพยายามเปลี่ยนวิธีพูดก็เลยใช้คำทะแม่งทะแม่งอาร์คส่งซิกทางสายตาให้อาเลียนที่มองดูสถานการณ์อยู่ข้างๆและกำลังหัวเราะขำขันกับพฤติกรรมของพ่อค้าหนุ่มเมื่อได้สัญญาอาเลียนก็ค่อยๆปลดหมวกฮูดของเสื้อคลุมสีเทาที่สวมอยู่ออกผมยาวสีขาวปลิวสยายยามต้องสายลมเผยให้เห็นผิวและใบหูอันเป็นลักษณะเด่นที่แตกต่างไปจากมนุษย์คิดว่าท่านลาคิคงเคยได้ยินข่าวอยู่ว่าภรรยาของท่านเจ้าเมืองคนปัจจุบันนั้นเป็นเผ่าเอลก็ด้วยเหตุนั้นนั่นแหละนะพวกข้าก็เลยได้สิทธิพิเศษจากท่านเจ้าเมืองนิดหน่อยนะเพราะงั้น ตอนค้าขายกันหลังจากนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันอาเลียนกล่าวเช่นนั้นอาร์คเองก็ไล่ปงตะจากศีรษะแล้วถอดหมวกเกราะออกสภาพของลาคินั้นตรงกับคำว่าอ้าปากค้างมากเสียจนลืมหุบปากไปแล้วเขากรอกตามองไปมาระหว่างอาเลียนซึ่งเป็นเผ่าดาร์กเอลฟ์ส่วนตัวอาร์คซึ่งเป็นเผ่าเอลฟ์ผิวสีน้ำตาลเข้มและมีดวงตาสีแดงด้วยสีหน้าช็อกตกใจส่วนชายและหญิงทหารรับจ้างที่อยู่ข้างหลังเองก็จ้องมองมาทางนี้ด้วยสีหน้าตกตะลึงเช่นกันพวกท่านสองคนเป็นเผ่าเอลฟ์อย่างนั้นหรือครับลาคิกล่าวถามในที่สุดลาคิก็ขยับปากเค้นเสียงถามออกมาจนได้อาร์คพยักหน้าให้กับคำถามของเขาก่อนจะสวมหมวกเกราะกลับเข้าไปใหม่แล้วเอ่ยตอบว่าก็นะพอดีว่าเรากังวลที่จะเผยหน้าตาให้เผ่ามนุษย์เห็นน่ะดังนั้นจะขอบคุณมากหากท่านช่วยเก็บเรื่องชาติกำเนิดของพวกข้าเป็นความลับแล้วก็เพื่อการค้าขายในภายหลังจะได้ดำเนินไปอย่างราบรื่นด้วยพออาร์คพูดจบเช่นนั้นพ่อค้าเล่หนุ่มก็พยักหน้าโดยไม่รีรอสัญญาว่าจะไม่หลุดปากเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เห็นในวันนี้แล้วพูดโน้มน้าวพรรคพวกอีกสองคนที่อยู่ด้านหลังด้วยเท่าที่ฟังบทสนทนาระหว่างสองคนนั้นกับลาคิดูเหมือนแม้จะเป็นทหารรับจ้างแต่ก็เป็นพวกพ้องของพ่อค้าหนุ่มด้วยถ้าเป็นเช่นนั้นอย่างน้อยก็คงพอวางใจได้มากกว่าทหารรับจ้างคนอื่นต่อให้เรื่องที่พวกอาร์คเป็นเผ่าเอลฟ์ถูกแพร่งพรายออกจากปากของพวกเขาแต่พวกอาร์คสามคนตรงนี้ก็มีศักยภาพเพียงพอที่จะรับมือกับปัญหาได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคงไม่มีปัญหาอะไรหลังโค้งคำนับและกล่าวลากับลาคิซึ่งยังคงทำสีหน้าตกตะลึงไม่เลิกรถม้าบรรทุกหลังใหญ่ก็ขับออกไปโดยมีจิโยเมะเป็นสารถีทั้งที่อุตส่าห์เป็นไปได้สวยมากถึงขั้นนี้แล้วแท้ๆแต่ดันลืมคิดไปเลยว่าจะมีคนสามารถควบคุมบังเหียนรถม้าบรรทุกหลังใหญ่ได้หรือเปล่าตอนดึงเชือกก็เลยเผลอหลุดทำตัวลุกลี้ลุกลนเล็กน้อยแต่พอจิโยเมะออกหน้ามารับแทนทำหน้าที่นั้นก็เลยจบลงได้อย่างราบรื่นเพราะคำนึงถึงการขนส่งสิ่งของในการดำรงชีพปริมาณมากและการก่อสร้างฐานที่มั่นต่อจากนี้ตอนเสนอกับลาคิไปว่าให้จัดหาสิ่งของมาพร้อมกับรถม้าหลังใหญ่ด้วยอาร์คถึงกับเสนอเองชงเองเลยว่าไอเดียดีเยี่ยมมากๆแต่คาดไม่ถึงเลยว่าจะมาตกม้าตายเอาตอนสุดท้ายเสียได้ช่วงสุดท้ายอาร์คสัมผัสได้ถึงสายตาทิ่มแทงของอาเรียนมาจากด้านหลังแล้วก็รู้สึกมีเหงื่อเย็นเฉียบไหลหยดมาตามแผ่นหลังซึ่งไม่มีทางที่จะมีได้ในเมื่อเป็นร่างกระดูกไร้อารมณ์แถมทั้งตัวยังถูกปกปิดไปด้วยชุดเกราะจึงไม่น่าจะแซงเนียนไม่หลุดอาการออกมาได้แต่ไม่รู้ทำไมอาเรียนถึงได้มีลางสังหรณ์แม่นยำในเรื่องนั้นระหว่างที่อาร์ครู้สึกหนาวหนาวร้อนๆเพราะความสามารถแอบแฝงของเจ้าหล่อนจิโยเมะซึ่งทำหน้าที่ควบคุมบังเหียนก็ทำให้รถม้าบรรทุกของที่ใช้ม้าเทียบเกวียนสี่ตัวเคลื่อนไปข้างหน้าได้จนในที่สุดพอออกห่างจากเมืองแล้วรถม้าก็แฉลบออกนอกทางสัญจรหลักจนเกิดเป็นรอยล้อลากเป็นทางยาวในจุดที่ลับสายตาผู้คนแม้จะเป็นรถม้าบรรทุกของหลังใหญ่ แต่ความกว้างของที่นั่งคนขับก็ไม่ได้กว้างมากนัก ดังนั้นอาร์ค อาเรียนและจิโยเมะจึงนั่งเบียดกันเป็นปลากระป๋องอยู่บนนั้น ซึ่งคนที่ไม่รู้สึกถึงความอึดอัดคงมีแค่เจ้าปงตะตัวเดียวเท่านั้นแหละเฮ้ยไม่นึกเลยว่าข้าต้องไปพบกับเจ้าเมืองเพื่อขออนุยงอนุญาตอะไรนั่นน่ะอาเรียนบนอุบอิบเบาๆเช่นนั้นเธอหลีตามองมาทางอาร์คขณะถอนหายใจการที่อาร์คได้เอกสารอนุญาตเปิดกิจการในรอบนี้มาครอบครองเป็นเพราะพวกเขาฝากผ่านเทลอาซาคุณผู้หญิงซึ่งเป็นเอลฟ์เหมือนกับอาเรียนซึ่งเป็นเผ่าดาร์กเอลฟ์ให้ขอจากเจ้าเมืองเนื่องจากครั้งก่อนอาร์คเปิดตัวไปว่าเป็นองครักษ์ของอาเรียนดังนั้นถ้าจะขอร้องเรื่องเอกสารก็ต้องขอร้องผ่านตำแหน่งของอาเรียนถึงจะดำเนินการได้อย่างราบรื่นมากที่สุดอาร์คจึงไหว้วานเธอเพื่อการนั้นสำหรับดาร์กเอลสาวแล้วคงรู้สึกไปติดหนี้บุญคุณเผ่ามนุษย์เธอจึงไม่ค่อยอยากจะยินยอมนักส่วนเพทอสซึ่งเป็นประเด็นหลักของเรื่องเนื่องจากคดีฉาวคราวก่อนเจ้าตัวยังไม่ได้ขอบคุณเป็นชิ้นเป็นอันพอไปโอนใบอนุญาตกิจการเจ้าตัวยังยิ้มแป้นแล้วบอกว่าจัดให้ได้ทุกอย่างที่ว่ามาจึงไม่น่าจะมีปัญหาหรอกขอโทษด้วยนะนายท่านอาเรียนแต่หากเราแนะนำท่านจิโยเมะให้ท่านลาคิรู้จักกันในฐานะคนของฝ่ายเอลครั้งหน้าเธอก็จะสามารถเสนอซื้อขายของได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเปิดเผยเรื่องชาติกำเนิดของตนในเมืองจริงใช่ไหมล่ะพออาร์คถามกลับไปเช่นนั้นอาเรียนก็พยักพเยินหน้าเห็นด้วยอย่างอิดออดว่าแต่อาร์คเจ้าน่ะเอาแต่ส่ายหัวไปมาอยู่ได้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมีอะไรหรือไงอาเรียนกล่าวถามอาร์คจึงบอกว่าเฮ้อเอิมพอดีว่าตอนถอดหมวกเกราะที่โชว์หน้าให้ดูเมื่อกี้เหมือนหูยาวมันจะขัดกันในหมวกนะก็เลยหาตำแหน่งเหมาะๆอยู่พอได้ยินคำตอบของอาร์คเช่นนั้นไม่รู้ทำไมอาเลียนถึงได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่เธอเท้าคางพางเสมองไปทางอื่นด้วยใบหน้าเหนื่อยละอาศีรษะที่เป็นโครงกระดูกนั้นยัดเข้าไปในหมวกเกราะได้พอดิบพอดีแต่พอกลับเป็นร่างของเผ่าเอลหลังดื่มน้ำพุร้อนแล้วกลับรู้สึกว่าหมวกเกราะมันคับขึ้นทันตาเห็นโดยส่วนตัวนี่ถือเป็นปัญหาซีเรียสมากเลยนะมาถึงตรงนี้จะเอายังไงกันดีคะระหว่างที่อาร์กำลังคิดเรื่องนั้นจิโยเมะซึ่งยังคงถือบังเหียนของรถม้าบรรทุกก็มองดูสภาพรอบๆก่อนจะแงนหน้ามองมาทางอาร์คคำพูดของเธอทำให้อาร์คหยุดส่ายศีรษะไปมาพลางมองไปรอบๆคงเพราะหลุดออกมาจากถนนสัญจรหลักไกลมากแล้วจึงไม่มีวี่แววของผู้คนอยู่รอบบริเวณถ้าเป็นที่นี่คงไม่มีปัญหาแล้วละเอาวัตถุดิบบนรถม้าไปส่งแล้วก็รายงานท่านหัวหน้าหมู่บ้านกับท่านฮันโซกันหลังจากนั้นก็พาท่านอาเรียนกลับไปยังหมู่บ้านลาลาโตยาต้องแจ้งเรื่องหลายๆเรื่องให้กับเกลนิสทราบด้วยขณะที่แจกแจงกำหนดการต่อจากนี้เช่นนั้นอาก็เริ่มสำแดงเวทมนต์เกตขึ้นมาด้วยความที่ใส่พลังลงไปมากกว่าทุกครั้งทำให้วงเวทขนาดใหญ่ ครอบคลุมกระทั่งรถม้าหลังใหญ่แล้วรถม้าบรรทุกของก็ถูกย้ายไปยังจุดบุกเบิกฐานที่ตั้งซึ่งอยู่ตรงทะเลสาบในพริบตาเดียวเหล่าชนเผ่าแห่งขุนเขานั้นกำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างเขตที่อยู่อาศัยกันอย่างขยันขันแข็งเมื่อเห็นว่าเป็นพวกอาร์คและมองวัตถุดิบอาหารบนท้ายกระบะแล้วพวกเขาก็โห่ร้องยินดีด้วยความดีใจก่อนจะทยอยหยุดมือที่ทำงานแล้วเดินมายังรถม้าบรรทุกของแต่ก็เป็นแบบนั้นได้ไม่นานเมื่อพิสต้ามาเห็นเขาแล้วเอ็ดดุพวกเขาก่อนจะไล่ตะเพิดให้ไปทำงานต่อหลังจากนั้นอาร์คก็มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านลับพร้อมกับจิโยเมะแล้วรายงานสถานการณ์ให้กับฮันโซแห่งตระกูลจินชินกับโกโลซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านได้ทราบต่อมาพวกเขาก็พูดคุยตกลงกันเกี่ยวกับเงื่อนไขในการปรับปรุงศาลเจ้าซึ่งเป็นค่าตอบแทนของอาร์คเมื่อทิ้งจิโยเมะไว้ที่หมู่บ้านอาร์คก็กลับมายังหมู่บ้านลาลาโตยาในป่าใหญ่แคนาดาพร้อมกับอาเลียนและปงตะเขาเลือกแจ้งข่าวเกี่ยวกับตัวเองก่อนเป็นอย่างแรกโดยมีเกลนิสนั่งอยู่บนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามและมีโต๊ะคั่นกลางขณะที่รับฟังเรื่องราวเธอก็จ้องมองมาทางอาร์คอย่างไม่วางตาก็นั่นแหละข้าเจอน้ำพุที่ท่านดีแลนบอกและกลับคืนสู่ร่างเนื้อแล้วแต่เหมือนจะมีเวลาจำกัดอยู่ส่วนร่างเนื้อที่กลับคืนมาของข้าข้าก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าเป็นเผ่ามนุษย์แต่สุดท้ายแล้วเหมือนจะเป็นเผ่าเอลนะครับเมื่ออาร์คเว้นจังหวะพูดเช่นนั้นปลายหูแหลมๆของเกลนิสก็กระดิกด้วยท่าทางสนใจขณะยิ้มหวานให้อาร์คที่เผยร่างกายผิวสีน้ำตาลเข้มและมีหูแบบเผ่าเอลรู้สึกได้ว่าดวงตาสีทองของเธอกำลังส่องแสงประกายอย่างมีเลศในถ้าอาร์คคุงไม่รังเกียจในเมื่อเป็นเผ่าเอลแล้วจะลองประกาศชื่อด้วยชื่อของหมู่บ้านเราดูไหมล่ะว่าไงจ๊ะเกลนิสกล่าวถามว่าแล้วแม่ของอาเลียนที่ดูยังไงก็เป็นสาววัยประมาณยี่สิบเอียงคอเล็กน้อยอย่างน่ารักถามตัวอาร์คก็เอียงคอเพราะไม่เข้าใจความหมายที่เธอพูดเช่นกันแต่คนที่มีปฏิกิริยาทันทีกับเรื่องนั้นกลับเป็นอาเลียนเสียเองอย่าบอกนะว่าแม่จะให้อาร์คเข้าเป็นคนในหมู่บ้านนี้นะท่าทางของดาร์กเอลสาวทำให้อาร์คเพิ่งฉุกนึกขึ้นได้ถึงความหมายที่เกลนิสบอกว่าประกาศชื่อของหมู่บ้านเผ่าเอลนั้นแต่ละคนจะมีชื่อของหมู่บ้านที่ตนสังกัดต่ออยู่ท้ายชื่อกล่าวคือการบอกชื่อของหมู่บ้านก็เท่ากับการรับเข้ามาเป็นสมาชิกของหมู่บ้านและให้สังกัดที่อยู่นั่นเองอ้าวแหม นี่ลูกคัดค้านที่จะให้อาร์คคุงมาเป็นพวกพ้องในหมู่บ้านหรอกเหรอคำตอบกลับของเกลนิสเช่นนั้นทำให้อาเลียนพูดอะไรไม่ออกแล้วหันมามองอาร์คแทนถ้าเป็นเผ่าเอลข้าก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องปฏิเสธหรอกแต่แทนที่จะให้ตัวอันตรายเดินได้แบบนี้เป็นคนในหมู่บ้านสู้จับเขาไปเป็นนักรบของหน่วยกลางเมเปิลน่าจะปลอดภัยกว่าไม่ใช่เหรอคะรู้สึกเหมือนโดนด่าอย่างโหดร้ายโดยเมินความเห็นชอบของอาร์คแต่พอลองหวนคิดถึงเรื่องที่ตนเองทำมาเธอก็ไม่ได้พูดผิดอะไร ดังนั้นใจหนึ่งก็เถียงไม่ออกในเวลาจิตใจหดหู่เช่นนี้ขอเอาหน้าซุกท้องของปงตะเยียวยาจิตใจก็แล้วกันพอกดหน้าแนบลงไปบนตัวปงตะซึ่งกำลังหาวด้วยท่าทางไม่มีอะไรจะทำอยู่บนโต๊ะมันคงจะจักกะจี้จึงกลิ้งไปกลิ้งมาพร้อมกับร้องว่ากิ้วกิ้วลองมาคิดดูแล้วสภาพที่กลับสู่ร่างเนื้อไม่ได้ด้อยไปกว่าเผ่าเอลแถมยังมีพลังที่สามารถมองเห็นวิญญาณพูดตามที่อาเรียนเคยบอกไว้อีกด้วยดังนั้นต่อให้เข้าไปเป็นคนในหมู่บ้านเผ่าเอลก็ไม่ได้โกหกแต่อย่างใดแทนที่จะอยู่ในร่างกระดูกที่พเนจรไปทั่วไม่มีที่อยู่หลักแหล่งแน่นอนตลอดไปการคิดถึงที่ลงหลักปักฐานก็เป็นเรื่องที่มั่นคงกว่าจริงๆนั่นแหละอ้าวแหม อาเรียนจังอยากให้อาร์คเขาเข้าเมเปิลจะได้อยู่ใกล้ๆตัวเองไม่ใช่เหรอจ๊ะมะไม่ใช่นะถ้าแค่ส่วนกลางยอมอนุญาตให้เข้าสังกัดเป็นเรื่องเป็นราวมันก็ดีกว่าเท่านั้นแหละแล้วแม่ก็เป็นตัวแทนของหมู่บ้านแทนพ่อไม่ใช่หรือไงขอบเขตอำนาจของแม่น่ะไม่สามารถรับอาร์คเข้าเป็นคนในหมู่บ้านลาลาโตยาได้อย่างเป็นทางการใช่ไหมล่ะอาเลียนตอบกับเกลนิสไปเช่นนั้นเธอลุกพรวดพราดพร้อมกับเถียงคำพูดของเกลนิสส่วนอาร์คก็พูดว่าโอ้โหมีสาวงามสองคนกำลังทะเลาะกันเพื่อแย่งตัวข้าด้วยทั้งสองคนเมินตัวอาร์คแล้วพูดคุยเรื่องสังกัดที่อาร์คจะอยู่กันต่อไปขณะที่พยายามจะเข้าไปแทรกเพื่อจะได้มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้บ้างแต่กลับกลายเป็นว่าโดนอาเลียนใช้มือข้างเดียวกดจนหน้าลงไปซุกท้องของปงตะอีกครั้งทำไมกันทั้งที่เป็นผู้เกี่ยวข้องโดยตรงแต่กลับโดนปล่อยเกาะอยู่นอกวงแทนขณะที่เกลนิสพูดถึงขอบเขตอำนาจในตอนนี้ของตนให้ลูกสาวฟังว่านั่นสินะแต่ยังไงซะตราบใดที่พ่อของลูกยังไม่กลับมาแม่ก็คือคนที่มีอำนาจสั่งการในหมู่บ้านนี้ฉะนั้นถ้าจะรับคนเข้ามาเพิ่มเป็นสมาชิกของหมู่บ้านชั่วคราวแม่ย่อมทำได้อยู่แล้วจ้าอีกอย่างร่างที่แท้จริงของอาร์คยังไม่เสถียรดียังสลับกลับไปกลับมาระหว่างร่างกระดูกกับร่างเอวอยู่สภาพนั้นคงพาไปที่ศูนย์กลางไม่ได้หรอกจริงไหมล่ะเกลนิสบอกเช่นนั้นอาร์คลาลาโตยาชื่อชั่วคราวมันก็ไม่เลวเหมือนกันแฮะเอาเป็นว่าที่เมเปิลเมืองหลวงศูนย์กลางของป่าใหญ่แคนาดานั้นดูท่าจะไม่สามารถเชิญคนนอกเข้าไปได้ง่ายๆเนื่องจากตัวอาร์คมีร่างกายแบบนี้จึงไม่คิดจะออกห่างจากพื้นที่เขตศาลเจ้าที่มีน้ำพุร้อนนั่นอยู่แล้วในเมื่อมีเวทมนต์เคลื่อนย้ายต่อให้จะสังกัดอยู่หมู่บ้านไหนยังไงระยะทางก็เท่ากันอยู่ดีแต่การสังกัดอยู่ในส่วนกลางนั้นในความรู้สึกแล้วอยากจะขอไม่เอาดีกว่าแทนที่จะมีสถานะว่าอาศัยอยู่ในโตเกียวอาร์คกลับถูกใจที่จะไปอยู่จังหวัดคานางาวะจิบะหรือไซตามะที่สามารถไปโตเกียวได้อย่างสะดวกมากกว่าความรู้สึกมันคงจะประมาณนั้นหากให้เจาะลึกลงไปอีกก็คือ แทนที่จะอาศัยอยู่ในเขตกลางโอซาก้าแต่ขอไปเป็นคนในเมืองซุยตะเมืองโมริมุจิหรือเมืองซาไกย่อมสบายใจกว่าเยอะด้วยความรู้สึกส่วนตัวแล้วน่าจะเข้าใจง่ายกว่าหากเปลี่ยนมาพูดแบบนี้แต่หมู่บ้านลาลาโตยานั้นเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในภูมิประเทศทุ่งราบกว้างใกล้เคียงกับพื้นที่ที่เผ่ามนุษย์อาศัยอยู่มากถึงจะไม่รู้ว่าระยะทางถึงเมเปิลซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางนั้นจะไกลแค่ไหนแต่หมู่บ้านนี้ก็ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับตำบลโนเซหรือตำบลมิซากินั่นแหละระหว่างที่อาร์คคิดเลื่อยเปื่อยซึ่งไม่มีอะไรเลยนอกจากความไร้สาระบทสนทนาก็เริ่มได้ข้อสรุปเกลนิสบอกว่าเรื่องส่วนกลางน่ะแม่จะไปคุยกับคุณตาของลูกให้เพราะงั้นแค่เลือกสังกัดที่จะอยู่ก่อนก็พออีกอย่างเรื่องนี้ก็ต้องถามความเห็นของอาร์คเขาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคำพูดของเกลนิสล่วงลงมาจากเหนือศีรษะที่มือของอาร์คกดอยู่และในที่สุดมือของดาร์กเอลสาวก็ผละออกจากหัวอาร์คจึงได้เงยหน้าขึ้นมามองใบหน้าของทั้งสองคนเอาเถอะไม่จำเป็นต้องไปรีบตัดสินใจเดี๋ยวนี้หรอกจ้าคิดให้ดีก่อนระหว่างนี้ก็ใช้ชีวิตในหมู่บ้านตามสบายเถอะถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกทางไหนก็ค่อยมาคุยกับข้าก็แล้วกันเกลนิสกล่าวเช่นนั้นคงจะสังเกตเห็นใบหน้าครุ่นคิดของอาร์คเกลนิสจึงไม่ได้ระบุกำหนดที่จะต้องตอบคำถามแน่นอนอันที่จริงหลายวันก่อนอาร์คก็ขบคิดเกี่ยวกับสถานะของตนเองในตอนนี้อยู่เหมือนกันแต่เรื่องแบบนี้ใช่ว่ามันจะหาคำตอบกันได้ง่ายๆเสมอไรเมื่อเธอบอกไปว่าจะคิดทบทวนอย่างจริงจังอีกครั้งอาเลียนก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วกลับไปนั่งลงเอาละจบเรื่องนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนี่ก็ดึกแล้วเพราะงั้นเรามากินข้าวเย็นกันก่อนเถอะจ้าวันนี้ได้มะเขือเทศสวยๆจากแลนด์ฟลีตมาด้วยแม่ก็เลยทำซุปของโปรดของลูกยังไงล่ะคำพูดของเกลนิสเช่นนั้นทำให้อาร์คผุดลุกพรวดจนเก้าอี้ที่เคยนั่งล้มคว่ำปฏิกิริยาของอาร์คนั้นทำให้อาเลียนและปงตะแงนหน้ามองด้วยใบหน้าอึ้งตกใจส่วนเกลนิสที่อยู่ข้างหน้าก็เหมือนจะเบิกตากว้างเช่นกันท่านเกลนิสมะเขือเทศที่ท่านพูดเมื่อกี้เป็นมะเขือเทศที่มีผลสีแดงหรือเปล่าครับอาร์คโพล่งถามออกมาและนั่นก็ทำให้เกลนิสผงกศีรษะอย่างอึ้งๆและแล้วมะเขือเทศในตอนนั้นก็ยังมีอยู่ที่นี่สินะครับอาร์คถามถ้อยคำนั้นตะเบงสุดเสียงหลังจากนั้นเกลนิสก็ถือซุปสีแดงที่ใส่อยู่เต็มหม้อออกมาจากในครัวแล้วดวงตาของอาร์คก็เบิกกว้างโดยพลันเมื่อขอคำอนุญาตจากเธอแล้วตักซุปขึ้นมากินไปหนึ่งช้อนอาร์คก็มั่นใจในรสชาติอันลึกล้ำนั้นถึงรสเปรี้ยวจะจัดไปน้อยแต่ก็แทบไม่ต่างอะไรกับมะเขือเทศที่อาร์ครู้จักเลยว่าแต่ทั้งที่จำเรื่องตัวเองไม่ค่อยได้แต่ดันจำเรื่องแปลกๆอย่างมะเขือเทศได้เนี่ยนะอาเรียนถอนหายใจพลางพูดด้วยน้ำเสียงละอาทว่าตัวอาร์คในตอนนี้กำลังเอาแต่ขบคิดว่าส่วนผสมที่อยู่ตรงหน้านี้มันใช้ทำอะไรได้บ้างจนแม้แต่เสียงของดาร์กเอลสาวก็ไม่ทะลุผ่านเข้าไปในหู ส่วนผสมที่ชื่อว่ามะเขือเทศนั้นเป็นส่วนผสมสารพัดนึกหากนับสาหร่ายคอมบุหรือปลาคัตสึโอะเป็นตัวแทนของอาหารญี่ปุ่นในบรรดาส่วนผสมที่มีอยู่ในอาหารยุโรปองค์ประกอบของรสกลมกล่อมที่ช่วยทำให้อาหารมีรสชาติลึกล้ำขึ้นนั้นก็จัดว่ามีอยู่มากมายและส่วนผสมที่ถือเป็นตัวแทนของอาหารยุโรปนั้นก็คือมะเขือเทศนี่เองถ้าได้เจ้านี่มาเมนูอาหารก็จะหลากหลายมากขึ้นไปอีกอาคิดแบบนั้นท่านเกลนิสเมื่อกี้บอกว่ามะเขือเทศนี้ได้มาจากแลนเฟรียสินะครับถ้าไปที่นั่นแล้วก็ข้าจะหาซื้อได้เหมือนกันใช่ไหมอากล่าวถามเกลนิสจึงบอกว่ามะเขือเทศงั้นเหรอมะเขือเทศนี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ฟาบูนาซึ่งเป็นทวีปทางใต้จ้าเขาซื้อขายกันที่นั่นก็เลยได้มานะได้ยินมาว่าเขาเพาะปลูกกันแถวหมู่บ้านทางตอนใต้ด้วยแต่เหมือนจะเน้นไปที่พวกมะเขือเทศตากแห้งซึ่งเป็นสินค้าซื้อขายกันมากกว่านะเกลนิสบอกเช่นนั้นถ้าจำไม่ผิดได้ยินว่าทวีปทางใต้นั้นมีประเทศขนาดใหญ่ที่พวกชนเผ่าแห่งขุนเขาอย่างจิโยเมะก่อตั้งขึ้นอยู่ด้วยมะเขือเทศนี้ก็น่าจะเป็นสินค้านำเข้าจากที่นั่นไม่รู้ระยะในการวาร์ปของเกตจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่หากสามารถวาร์ปจากทวีปทางใต้มาถึงศาลเจ้าที่มีบ่อน้ำพุร้อนได้ละก็อาก็จะสามารถวาร์ปไปซื้อวัตถุดิบของกินมาได้ทุกเมื่อที่ต้องการเลยแม้จะขอร้องช่างฝีมือของชนเผ่าแห่งขุนเขาจากหมู่บ้านลับให้ช่วยซ่อมแซมศาลเจ้าเป็นของรางวัลตอบแทนในเรื่องคราวนี้แต่เห็นว่าหากยังสร้างหมู่บ้านข้างทะเลสาบไม่เสร็จเป็นรูปเป็นร่างเขาก็คงยังส่งคนมาไม่ได้ด้วยเหตุนี้การซ่อมแซมศาลเจ้าคงต้องรอไปอีกนานถ้างั้นระหว่างรอก็ตะเตรียมการหลายๆอย่างเพื่อตั้งลกลากแบบนั้นก็ไม่เลวเหมือนกันท่านเกลนิสข้าเองก็อยากจะข้ามไปทวีปทางใต้บ้างเช่นกันมันต้องนั่งเรือจากแลนเฟรียไปใช่หรือเปล่าครับอาร์กล่าวถามในปัจจัยสี่ทั้งหมดเครื่องนุ่งห่มนั้นก็สวมเกราะศักดิ์สิทธิ์เบเลนัสไว้อยู่แล้วตอนนี้จึงไม่มีปัญหาอะไรส่วนที่อยู่อาศัยก็มีศาลเจ้าซึ่งมีน้ำพุร้อนช่วยให้ร่างกระดูกกลับคืนเป็นร่างเนื้อต่อไปก็ต้องวางแผนหาของกินคำถามของอาร์คทำให้ดวงตาสีทองของเกลนี้เสมองไปทางอื่นพลางทำเสียงพึมพำเอ๋ก็มีเรือค้าขายของของเผ่าเอลอยู่หรอกนะแต่อาร์คคงไม่มีสังกัดหมู่บ้านเขาจะยอมให้ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เธอพูดแค่นั้นแล้วสายตาก็หันมามองทางนี้ซึ่งนั่นทำให้อาร์คลุกขึ้นมาประกาศก้องทันทีว่านับจากนี้ไปข้าขอสาบานว่าจะประกาศนามตนเองว่าอาร์คลาลาโตยาครับโดยไม่สนใจอาเรียนที่ออกอาการอีนายและอาใจเกลนิสทุบมือดังแปะพร้อมกับฉีกยิ้มล่าดีจังเลยมีเพื่อนร่วมเผ่าที่พึ่งพาได้ในหมู่บ้านเพิ่มมาอีกคนแล้วตัดสินใจแน่วแน่ดีและจุดหมายต่อไปก็คือดินแดนที่ปลูกมะเขือเทศทวีปทางตอนใต้ แล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบสอง ของนิยายเรื่องบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกเล่มที่สี่ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย